สวัสดีครับน้านานะครับผม วันนี้จะมาแนะนำนะครับ แนะนำนะครับผมวิธีการผสมเหยื่อตกปลาสวายนะครับนะโดยใช้หัวเชื้อลุงเจียวนะครับให้นำขนมปังป่นนะครับนี้ผมจะใช้สักประมาณหนึ่งโลนะครับ นี่ นี่นะครับผมนะผม ขนมปังประมาณหนึ่งโลนะครับ ก็เขย่านะครับผมแล้วก็ใส่หัวเชื้อไปนะครับหนึ่งฝาผสมสดนะครับ ไม่ต้องหมัก นะครับผม หนึ่งฝานะ ผสมอย่างนี้เลยนะครับ ทีนี้ก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อย่างนี้นะครับผม เคล้าให้เข้ากันนะครับ โอเค มานี้นะครับผมทีนี้ก็ ถ้าอยากให้เหนียวอีกนะครับให้ผสมน้ำแล้วก็ตกนะครับผม อ่ะ นี้เดี๋ยวมาดูวิธีการเกี่ยวชิ้น ลักษณะนี้เลยนะครับ นะ อันนี้เศษขนมปังนะครับผมก็จะ มันเหลือนะ ขอบไม่ได้ใช้นะครับก็ อืมอันนี้นะครับ น้ำไหลค่อนข้างแรงเนาะผมจะแบ่ง แบ่งสองนะครับนะ เอาขอบออกเนาะ อันนี้ มาไปดูวิธีการเกี่ยวกันครับ ครับชุดตะกร้อนะครับ ก็จะมี ตะกั่วหนึ่งลูกนะครับแล้วก็เป็นตะกร้อนะครับตะกร้อ อันนี้นะครับมีตะกั่วด้านในนะครับผมน้ำไหลค่อนข้างแรงนะครับผม นะส่วนชิ่งหน้านะครับยาวประมาณ ศอกกว่าๆนะครับ นะฮะ ประมาณนี้ ครับ ลองไล่ดูครับนะนะคือบางจุดมันก็กินกินสั้นกว่านี้นะ ก็เกี่ยว อย่างนี้เลยนะ ก็จะม้วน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 นะครับผมแล้วก็บีบตรงนี้ให้แน่นเนาะตรงนี้จิกนิดนิดนึงนะครับแล้วก็จะผมจะบีบตรงนี้ให้มันติดกันลักษณะนี้นะครับนะส่วนหัวเชื้อนะครับ แต้ม แค่นี้พอนะครับ เอาจากแค่นี้ นี่แล้วก็ นี่ แค่นี้พอนะครับผม นะ น้ำเน่าน้ำดำน้ำเสียค่อยไปเพิ่มปริมาณนะครับนะนะครับ อันนี้น้ำน้ำดีนะครับผม นี่เลยนะเราก็จะ ครับผม ก็จะฝังไปตรงนี้เลยนะครับ ปั้นรอบเดียวนะครับ บีบพอประมาณนะครับผมอันนี้นะ อันนี้ครับนะครับตีไปเลย นะ จากนั้นก็ตีไปเลยนะครับ จากนั้นก็ นะครับ ห้อยสายเป็นท้องช้างไว้เลยนะครับผมนะ ห้อยสายเป็นท้องช้างไว้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หย่อนสายไว้เยอะๆนะครับผมอ่ะ สังเกตดูนะครับถ้าปลาเล่นปุ๊บนะครับผมนะ อย่าให้ปลาสะดุดเหยื่อนะครับถ้าปลาตอดจึกๆต้องรีบ คว้าคันนะครับแล้วก็ปล่อยสายให้ปลากินแบบ ไม่ไม่ระแวงนะครับผมนะ โอเคครับ